นี่แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะโอนิซึกะนะหาเงินไปได้ครบหรือยังล่ะเนี่ย
เห็นว่ายังไม่ได้เลยนะ
นึกแล้วเชียวกะแล้วว่าต้องมาได้แง่แง่
แบบนี้สงสัยต้องถูกไล่ออกแน่เลยชัวร์
ช่วยไม่ได้เลยนะ ขโมยเงินไปเที่ยวเสเพลแบบนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเสี่ยงโชคเลยครับ
เสี่ยงโชคเหรอ
ฮัลโหล
นึกแล้วว่าต้องเป็นเธอ มีธุระอะไรไม่ทราบ
แหมมีธุระก็มาไม่ได้เลยหรือไงจ๊ะเพื่อนกันตั้งแต่สมัยประถมน่ะ แต่ว่าฉันรู้สึกตกใจจริงๆเลยนะเนี่ย คุณหนูที่อยู่ในบ้านแบบนี้อย่างเธอเนี่ย ทำได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
มาบ้านฉันทำไม
พ่อเป็นนายธนาคารระดับผู้จัดการสาขาส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านที่สมบูรณ์แบบ อยู่บ้านก็ใหญ่โตแถมยังหรูหราอีกด้วย ดูท่าทางเธอก็น่าจะเป็นลูกสาวของครอบครัวที่มีความสุขดีนี่นะ แต่ว่าสาวน้อยที่ดูน่าจะมีความสุขดีอยู่แล้วทำไมถึงได้มีพลังด้านลบเยอะแยะไปหมดอย่างนี้ล่ะ
ไม่น่าถามเลยดิ นี่คือการล้างแค้นยังไงล่ะ ล้างแค้นให้กับเพื่อน ที่ไปเชื่อใจอาจารย์แล้วก็ถูกหักหลัง จนเขาต้องจากไป เพราะอาจารย์พระเจ้าคนทรยศนั่นน่ะ เพื่อนร่วมชั้นของเราต้องลบไปตั้งหนึ่งคน ใครจะยอมยกโทษให้ ไม่มีทาง
จริงสินะรู้สึกว่าจะมีเรื่องแบบนี้ด้วยนี่นะ ตอนนั้นน่ะฉันไม่ค่อยได้มาโรงเรียนซะด้วยสิก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ไม่ต้องมาทำไก่หรอกนะเธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว
เอาเถอะช่างมันเถอะน่า
ช่างมันได้ยังไง พวกอาจารย์น่ะ สุดท้ายก็คิดถึงแต่ตัวเองทั้งนั้นล่ะ ถึงได้ทรยศหักหลังได้หน้าตาเฉยเลย
แม่เด็กจังเลยนะเธอเนี่ย เรื่องแบบนั้นน่ะมันเรื่องธรรมดามาก อาจารย์เขาก็เป็นคนเหมือนกันนี่ ถ้าถูกต้อนจนถึงกับจนมุมขึ้นมาแล้วก็ไม่ว่าใครก็ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนทั้งนั้นแหละนะ เธอจะเอาอะไรกับคนที่เป็นอาจารย์แล้ว เธอน่ะอายุ14แล้วนะ โอนิซึกะเองก็เป็นแค่ผู้ชายทะลึ่งทะลึ่งคนหนึ่งอายุก็แค่22นะ แต่ว่านะ หมอนั่นน่ะอย่างน้อยเขาก็ไม่โกหกใคร มองหน้าก็ดูออกทันทีว่าฉันนี่แหละคนลามกและเขาก็ไม่เคยปิดบังด้วย ที่สำคัญเขาไม่เคยแกล้งทำตัวเป็นคนดีเหมือนกับอาจารย์คนอื่นด้วย
ไอ้แบบนั้นนะ มันก็แค่เล่นละครตบตาพวกเราเท่านั้นเอง ผู้ใหญ่ก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
คิดว่างั้นเหรอ
ใช่สิ อุรุมิ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดยังไงกันแน่ แต่ถ้ามาขัดขวางฉันนะก็ ถึงแม้จะเป็นเธอ ฉันก็ไม่เว้นหรอกนะ
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ความลับทั้งหมดของพ่อเธอ ฉันจะแฉให้ทั่วโรงเรียนเลย
นี่มิยาบิ ฉันว่าเธอน่ะอย่าทำให้ฉันโกรธจะดีกว่านะ
หมายความยังไง
ก็หมายความตามที่ฉันพูดไปนั่นแหละ
ไม่ต้องมาทำเป็นวางมาดเท่หรอกนะ ถ้าฉันทำให้เธอโกรธขึ้นมา แล้วมันจะเป็นยังไง
มิตรภาพอันแน่นแฟ้นของคู่หูโอนิบาคุ เหลือแค่บัตรเสี่ยงโชคแค่ใบเดียวเท่านั้นเองเหรอเนี่ย
คุณคะเชิญค่ะ
อ๋อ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 
อืม
โอ้ คุณนี่โชคดีจังเลยนะคะรางวัลพิเศษออกมาแล้วล่ะค่ะอยู่นี่ค่ะโอ้ไปเอาไปเลยค่ะไปรับมอบของรางวัลทางนี้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวที่ฮะ รางวัลพิเศษเป็นอะไรอ่ะน้ำมันหนึ่งลังเหรอป้า
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
ขอโทษทีนะที่ผมกำลังยุ่งอยู่ด้วยสิ
จะบอกให้นะคะรางวัลที่คุณได้ไปนะคือนี่ต่างหากล่ะคะนี่เองนี่
โอ
อ๋อ
้
นี่มัน
เอาล่ะ ฮะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรเสียงอะไร
ดวงดีเฟ้ยดวงดี <laughs> เป็นยังไงแล้ว
อะไรน่ะเบนซ์เหรอ
รางวัลพิเศษเสี่ยงโชคเหรอ
โอ้โอนิซึกะ
จนได้นะ
โอ้โห
เบนซ์ E430 ราคาที่ซื้อขายปกติก็อยู่ที่8,600,000 ถ้าขายได้ก็มีเงินพอละ
จริงเหรอ
ฉันนี่แหละมนุษย์ผู้มากับดวงและก็โชคดีที่สุดในโลกโอนิซึกะ เอคิจิอายุ22เป็นไงล่ะพวก
ชยโย
เย้
ยอดไปเลยโอนิซึกะ นี่เราก็ได้โอกินาวาแล้วสินะ
ยอดไปเลยนะ
ชยโย ชยโย
เยี่ยมไปเลย
อาจารย์โอนิซึกะ
เราไปกันเถอะแล้ว
เย้
ไปเลยไปเลย
มันเป็น
เย
โอ้โหสุดย้อดเลย
เฮ้ยโอนิซึกะเอารถมาขับในสนามโรงเรียนแบบนี้หมายความว่ายังไงอ่ะฮะเจ้าบ้า
โอ้โห
เอ๊ะ
รถเบนซ์นั่นมันได้ราคาขนาดนั้นจริงๆเหรอ
ครับอย่างต่ำก็8 ล้านละครับ
มันอะไรกันเนี่ย ไอ้เจ้ากุ้ยน่ะไม่ได้ขับรถราคาแพงกว่าเครสต้าของฉันแถมยังได้อยู่ต่อและไม่ต้องถูกไล่ออกอีกเหรอยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ โอ้
อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ใจเย็นครับ
ปล่อยซิ
อาจารย์ใจเย็นครับอาจารย์
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ มันไม่ตายฉันก็ตายตามไม่หลับหรอก
เป็นคนที่ดวงดีจนไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ใช่แต่กำหนดการยังเหลืออีก3 วันนี่ ถ้าไม่เกิดเรื่องอะไรอีกก็คงจะดีหรอกนะ
ยูฮูเนี่ยเหรอรถเบนซ์
ฮ่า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 เป็นไงล่ะพวกที่นี้รู้แล้วใช่ไหมว่าดวงฉันจะแข็งแค่ไหนเทวดามาเกิดเฟ้ยจะบอกให้
แต่ยังไงก็ช่างเถอะ ทำไมต้องติดป้ายปิดสายรุ้งด้วยอ่ะ
อ๋อขอเข้ามานะ
จะขายใช่ไหมคันนี้
นี่มิยาบิเธอจะทำยังไงต่อ
อย่าบอกนะว่าคิดจะหนีหางจุกก้นไปแบบเนี้ย
อย่ามาพูดบ้าๆอย่างนั้นกับฉันนะ
อ้าว
ฉันจะขยี้มัน คอยดูเถอะ ฉันจะขยี้มันให้เละเลย
แต่ว่าเราจะมีวิธีเหรอฮะ
นั่นสินะมีเวลาอีกแค่3 วันเองอะแล้วเราจะวางแผนกันทันเหรอฮะ
ทันสิ ฉันมีวิธีดีๆนะ
ไง ริวจิ
เฮ้ยไปมาจากไหนอ่ะ อย่าบอกว่าไปชนของคนอื่นเข้ามานะ
บ้าเหรอลืมได้เลยไงว่าฉันน่ะมันคนดวงดี คราวก่อนก็จะถูกรางวัลได้บอดี้บอร์ดเลยนี่นะจริงไหมล่ะ
เฮ้ยรู้ว่าบัตรเสี่ยงโชคนั่น
เออสิรางวัลพิเศษใช่ไหมเฟ้ยเย้
เอคิจิบัตรตอนแรกมันเป็นของฉันอยู่ก่อนไม่ใช่เหรองั้นรางวัลเนี่ยมันก็ต้องเป็นของฉันด้วยสิ
ไอ้บ้าแต่แกเป็นคนให้บัตรแล้วกับฉันเองนะ ไปรษณียบัตรที่มีอั่งเปาน่ะใครได้ก็ได้อั่งเปาด้วยไม่ใช่หรือยังไง
ใครบอกล่ะนั่นมันเงินแค่ไม่กี่ตังค์แต่นี่มันเป็นนะโว้ย จอดไว้แล้วก็ไปเลย
เฮ้ย
ไปซะ
เฮ้ยรีบไปนะฉันจะเอาไปขายอะรถมีรอยและราคาตกแล้วก็ฉันฆ่าแกแน่ๆจะบอกให้
ถ้างั้นขายได้เงินมาก็คืน 870,000 มาให้ฉันซิ
สมาคมเพื่อนยากจะทำให้คำว่าเพื่อนรักต้องมีรอยร้าวเพราะเงินเลยนะเพื่อนนะขอร้องนะ
ว้าว
ขอให้เราเป็นเพื่อนรักกันตลอดไปเถอะนะ
กลับเร็วจังนะลูก
รู้สึกว่าหวัดยังไม่ค่อยหายดีนะคะ ก็เลยลากลับมาก่อน
เดี๋ยวสิลูกมิยาบิจังไม่เป็นไรแน่เหรอลูก
อาจารย์อ่านให้การบ้านก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูขอใช้คอมพิวเตอร์ของพ่อ เมลถามเพื่อนก่อนนะคะ เจอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันเอาเจ้านี่ไปขายก่อนก็แล้วกันนะ
มันรู้สึกเสียดายไงก็ไม่รู้นะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สมน้ำหน้าเยมิยาบินะ
อะไรเหรอ คาสกิ
เปล่านี่
โอกินาวาเหรอ ต้องหาชุดว่ายน้ำแล้วสิ
ไม่เป็นไรแล้วจริงๆเหรอลูก
ค่ะ หายดีแล้วค่ะ แต่การบ้านมันยาก หนูขอไปทำที่บ้านจิคาโกะก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็อย่ากลับดึกนักนะลูกนะ
ค่ะ ฉันไม่มีวันปล่อยให้เป็นไปตามที่มันคิดหรอกนะ ไม่มีทาง
<laughs> แม่อุตส่าห์ได้ขับเบนซ์ทั้งทีจะขายทิ้งมันก็น่าเสียดายแต่ถ้ามาได้8 ล้านก็ช่วยไม่ได้แล้วนะจริงสิถ้าเราไปหาแอโร่ AMG มาติดแล้วบอกว่าเป็นรุ่น AMG แล้วก็คงจะได้ราคาเพิ่มไปสัก2 ล้านแล้วมากล่าวดี <laughs> แล้วเราก็เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปเที่ยวฮาวายควงสาวผมทองเลยสัก2 เดือนดีไหมนะ ฮะ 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 นี่
ฮัลโหล มิยาบิเหรอ เมื่อกี้นะอีตานั่นพุ่งออกไปแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้ชนหรอกนะ แค่ชนเสาไฟฟ้าแล้วหน้าเหี่ยวนิดหน่อยนะ ผิดแผนหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่เป็นไร ฉันก็กะไว้แล้วแหละว่าอาจจะเป็นแบบนี้ ก็เลยปั่นหัวตะลุงนั่นไว้เยอะ ดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวฉันจะไปสมทบด้วยอีกคน
มิยาบิเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ รีบตามหาโอนิซึกะก่อนเถอะอุรุมิ คาซากิ
นี่ลุง เฮ้ยนี่แกลุงบ้าเกิดบ้าอะไรขึ้นมาถึงได้ถลาวมาอย่างนั้นน่ะ ฉันต้องหักหลบจนเบนซ์ฉันจูบเสาไฟฟ้าเลยเห็นหรือเปล่าเนี่ย แล้วทีเนี้ยจะชดใช้ยังไงอ่ะเบนซ์ฉันเนี่ยบอกมาหน่อยสิ
ขอโทษด้วยนะครับ ผมรู้สึกผิดจริงๆเลยครับแต่ว่าผมไม่มีทางเลือกผมมีแต่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นคือ ตายนะครับ
ตายเท่านั้น งั้นเหรอ
ไม่เจอเลยตามหาจนทั่วแล้วนะแต่ว่าไม่มีวี่แววโอนิซึกะกับรถเบนซ์เลยนะเนี่ย ไม่ได้กลับมาที่โรงเรียนด้วย นี่คิคุจิเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฝีมือมิยาบิไงล่ะ
ฮะ
หมายความว่ายังไงอะ คาซากิ
พ่อของมิยาบิน่ะเป็นผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่ง เขาเลยดูจากประวัติลูกค้าสินเชื่อที่กู้เงินจากธนาคารนั้นแล้วก็งดให้เงินกู้จนเจ้าของโรงงานต้องฆ่าตัวตาย พุ่งให้รถเบนซ์ของโอนิซึกะชนไงล่ะ
แสบนักนะ
ทำขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ทั้งเบนซ์ทั้งผู้ชายคนนั้นน่ะตอนนี้ปลอดภัยดี แต่ยายมิยาบิน่ะต้องมีแผนอะไรอีกแน่ๆเลย
นี่เธอรู้แล้วสิว่าอยู่ที่ไหนอะ
พอจะรู้นะ
ผมชื่อฮิรามัตสึนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทชื่อบริษัทฮิรามัตสึโลหะ แต่ถึงจะเรียกว่าบริษัทมันก็เป็นแค่โรงงานเล็กๆผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรเท่านั้นเอง คนงานก็มีแค่20 กว่าคนเท่านั้น แล้วเมื่อกี้ธนาคารก็เพิ่งจะงดเงินกู้ของเรา มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ สถานการณ์แบบนี้ธนาคารยังมางดเงินกู้ แล้วโรงงานของเราจะไปรอดได้ยังไง ที่จริงพวกเขาก็รู้นะ แต่ถึงผมจะโขกหัววิงวอนเขายังไงเขาก็ไม่ยอม เมื่อเรือนนี้ผมต้องหาเงินมาหมุนให้ได้5 ล้านเยน แต่ก็คงไม่มีทางหาได้ ผมเจ็บใจจริงๆ ถ้าได้เงินก้อนนี้โรงงานผมก็จะผลิตสินค้าตัวใหม่ได้ ผมอุตส่าห์พยายามมาตลอดเพื่อเวลานี้แท้ๆ ผมคงไม่มีหน้าจะไปพบพวกพนักงานที่อุตส่าห์ทำงานให้ผมหรอก ถ้ารู้ว่า จะเป็นแบบนี้ล่ะก็ ตอนที่พ่อตาย ผมปล่อยให้โรงงานเจ๊งแล้วเป็นครูต่อไปซะยังจะดีกว่า
ฮะเป็นครูเหรอ
ครับ ตอนนั้นน่ะผมสนุกมากเลย ที่จริงผมเคยค้ำประกันให้กับลูกศิษย์ที่ผมเคยสอนตอนนั้นเมื่อปีที่แล้วด้วยนะ เขาเคยอยู่ชมรมเบสบอลน่ะสมัยนั้นเขาเฮี้ยวน่าดูแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนนิสัยดีมาก พอเขาขอมาผมก็ตอบตกลงทันทีเลย แต่เด็กคนนั้นก็หายตัวไปผมก็เลยต้องแบกภาระใช้หนี้ของเขาแทนเพราะอย่างนี้ล่ะครับผมถึงต้องหาเงินมาหมุนตลอดเวลา นี่มันก็ยิ่งพอกพูนจนกลายเป็นดินพอกหางหมูไปนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้นึกแค้นเขาหรอกครับที่หายตัวไปแบบนั้น ผมว่าตอนนี้เขาก็คงจะกำลังพยายามหาเงินมาใช้หนี้แล้วก็กลับมาช่วยผมแน่ๆเลยล่ะ เมื่อวันก่อนเขาโทรศัพท์มาหาผมนะครับบอกว่าอีก3 วันจะเอาเงินมาใช้หนี้ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าผ่านไป3 วันแล้วเขาก็ยังไม่โผล่มาเลยนะครับ แต่ผมก็ยังหวังว่าอีก 2-3 วันเขาก็คงจะเอามาคืนแน่นอน แต่น่าเสียดายที่โรงงานของผมคงจะรอถึงตอนนั้นไม่ไหว ทั้งๆที่เขากำลังพยายามหาเงินมาใช้ให้ นึกแล้วก็อดละอายใจไม่ได้ล่ะครับ
อาจารย์ฮิรามัตสึครับ
ครับ
มาแน่ครับลูกศิษย์คนนั้นน่ะ รับรองได้เลย
เอ๊ะ
เป็นเรื่องที่ซึ้งกินใจดีจังเลยนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
กุญแจรถเบนซ์ยังไงล่ะ ต้องหาเงินมาหมุนก่อนไม่ใช่เหรอ ถึงแม้ว่ามันจะบุบไปหน่อยแต่ก็คงจะขายได้สัก8 ล้านแล้วนะคันนี้
แต่ว่า
เอ้ยเอาไปเถอะนะ อีกตั้ง3 วันกว่าผมจะต้องใช้เงินนั่นน่ะเอาไว้ค่อยคืนตอนนั้นก็ยังทันนี่นะ ผมอยากจะลองเชื่อดูสักครั้งอะนะ เจ้าลูกศิษย์ที่ว่านั่นน่ะ ที่จริงผมเองเห็นท่าทางแบบนี้ก็เป็นครูเหมือนกันนะ ถ้าคนเป็นครูไม่รู้จักเชื่อใจคนอื่นแล้วก็ โลกแล้วก็จบไปแล้วสิจริงไหม
<laughs> บ้าหรือเปล่าเจ้าหมอนั่นน่ะจริงจังไปได้
คราวนี้โอนิซึกะก็ถึงกาลอวสานนึกว่าจะไม่สำเร็จแล้วซะอีกนะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันยังมีแผนอยู่อีกเพียบเลยนะ
เยี่ยบิดนี่ยอดจริงๆเลยนะ งั้นที่ตะลุงนั่นบอกว่าเคยเป็นครูก็โกหกด้วยสิ
ก็แน่ละสิ ฉันเป็นคนบอกให้พูดอย่างนั้นเอง ก็อีกฝ่ายเป็นครูนี่นะอุตส่าห์สร้างเรื่องเพื่อหลอกให้มันคล้อยตามแทบแย่แน่ ฉันว่าเราไปคาราโอเกะกันดีกว่าฉลองที่เขียวโอนิซึกะได้ไงล่ะ
ร้องเพลงกันให้มันไปเลย
ไปสิไปเลย
ให้ยืมเหรอ นี่นายบ้าหรือเปล่านะทั้งหมดนั่นเป็นแผนของมิยาเบะนะลงมา
ทำไงได้แล้วถ้าฉันให้ยืมรถเบนซ์เขาจะตายจริงๆก็ได้นะแล้วเขายังสัญญากับฉันว่าอีก3 วันจะมาคืนให้อย่างแน่นอนเลย
แล้วมีอะไรมารับประกันงั้นเหรอ เฮ้ยรีบไปหาหมอนั่นแล้วรถเบนซ์คืนมาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ยังไงมิยาบิก็ทำเกินไปจริงๆนั่นนี่ไม่มาโหมาเลยไง ถามได้ เร็วยังไงมันก็ลูกศิษย์ของฉันเหมือนกันนี่นะ เพียงแต่เขามีพลังงานเยอะเกินไปจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีต่างหากเล่า
นี่นาย
ช่างมาเถอะนะ ยังไงฉันก็เชื่อใจเขาคนนั้นอยู่ดีนั่นแหละ เอาละ
หน้าสิวหน้าขวานอย่างเงี้ยจะไปไหนอีกอะ
ก็ทำงานพิเศษนะสิ ฉันตกลงว่าจะทำงานจนถึงวันสุดท้าย ว่างก็ไปซะหน่อยไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะเนี่ย
เบน คงไม่ได้คืนมาละมั้งก็แง่อยู่แล้วล่ะ มีที่ไหนกันน่ะที่เขาจะมาคืนได้ง่ายๆอ่ะ งั้นอาจารย์ก็ต้องถูกไล่ออกจริงๆนะสิ
ไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกนะ
ฮะ
อีก3 วัน ยังไม่แน่สักหน่อยว่าเราจะแพ้ยายนั่น แล้วฉัน ก็บอกมิยาบิแล้วด้วย บอกว่า อย่าทำให้ฉันโกรธจะดีกว่ายังไงล่ะ ยายพวกนั้นนะสงสัยต้องจัดการขั้นเด็ดขาดกันซะแล้วล่ะ เรียกค่าไถ่คนละ20 ล้านเยน3 คนก็60 ล้าน เท่านี้ก็คงพอจะใช้หนี้รถเบนซ์ราคา8 ล้านของโอนิซึกะได้แล้วล่ะมั้งนึก
พูดอะไรนะรู้ตัวหรือเปล่าแบบนี้มันขู่กันชัดๆเลยนะเดี๋ยวแจ้งตำรวจหรอก
มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย เธอที่บ้าหรือเปล่า?